วันนี้เราจะมารีวิวน้ำจิ้มซีฟู้ดที่แซ่บที่สุด
ข้นๆมาเลยข้นใส่ครับ
คนศรีสะเกษ
ไม่ใช่
เวลาคุณไปทะเลคุณนึกถึงอะไร
บางแสน
คุณชินนึกถึงอะไร
นึกถึงหาดทรายที่สวย
แล้วเดินไปลงไปทะเลหน่อยไงคุณนึกถึงอะไร
น้ำทะเลแล้วพี่นึกถึงอะไร
พญานาค
แป๊บขึ้นมาก่อนแป๊บแป๊บขึ้นมาก่อน
ว่าขนลุก
เขียวเขียว
โอ้โห โอ้โห
อะไรอะไรโอ้โหอะไร
กูมีคะแนนในใจเลยอะ
โอ้โห
มึงอย่าโอ้โหเลยเติ้ล
ใจกูคือกูเก็บไว้จิ้มมันเลยดีกว่า
สวัสดีครับแต่
สวัสดีครับ พบกับรายการวิทยาศาสตร์น่ารู้ความ
วิทยาศาสตร์น่ารู้ ความ
คุณครูน่ารัก
ความรู้น่ารักครับผม
ความรู้คู่คุณธรรม
yes พบกับพวกเราสามคนอีกแล้ว
ครับ
ผมถามหน่อยเวลาคุณไปทะเลคุณนึกถึงอะไร
บางแสน
แล้วคุณล่ะคุณชินนึกถึงอะไร
นึกถึงหาดทรายที่สวย
เดินลงไปอีกหน่อยคุณนึกถึงอะไร
นึกถึงชายทะเลที่สวยงาม
ถูกต้อง
ดีแล้วเดินไปลงไปทะเลหน่อยไงคุณนึกถึงอะไร
น้ำทะเลแล้วพี่นึกถึงอะไร
พญานาค
แป๊บขึ้นมาก่อนแป๊บ แป๊บขึ้นมาก่อนเราไปทะเลเราก็ต้องไปกินอะไรอาหารซีฟู้ด
ว่าขนลุก พญานาค
พญานาคซีฟู้ด
ยาแก้ไอตามพญานาค
อ๋อไอ้เติ้ลยังยังยัง
เขาเลยเขาเลย
โอเค
เขาเลยเขาเลย
โอเค
รีบไปไหนปะ
วันนี้เรามาในธีมเชฟอาหารทะเลซึ่งเรามีโจทย์มาจากผู้บริหารครับ
ผู้บริหารนี่ห้องทำงานที่อยู่ที่ไหน
หน้าบิ๊กซีครับ
บ้านนี่มันผู้กายบริหาร
ไม่ใช่นั่นเออเขาไปออกกำลังกายไงพี่
โอ้โห สุดยอดทางมุกใหม่จัดแบบเดาไม่ได้เลยนั่นมันผู้การบริหาร
เฮ้ยชีนชีนเบาๆ
ทุกผลิตภัณฑ์ได้มาอยู่ที่หน้าเราแล้วนะครับ
ซึ่งโจทย์ของผู้บริหารคือเราต้องการน้ำจิ้มซีฟู้ดสำหรับแขกผู้มีเกียรติของเราและวันนี้เราจะมารีวิวน้ำจิ้มซีฟู้ดที่แซ่บที่สุดทั้งหมด
สิบสามยี่ห้อ
ซึ่งเราจะชิมยังไงวิธีการชิมของเรา
วิธีการชิมนะครับก็ต้องมีอาหารมาก่อนน้ำจิ้มคุณกินกับอะไร
ผมก็ต้องกินกับ
ลูกชิ้น
ก็ได้ก็ถูก
ถ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็ต้องกินกับของซีฟู้ด
ของซีฟู้ดมีอะไรถ้าเกิดมึงกินของซีฟู้ดก่อนอะไอ A ฟู้ดกับ B ฟู้ดมันไม่งอนมึงเหรอ
ก็อาจจะงอนๆบ้างแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาหาอันที่แบบถูกใจที่สุดอร่อยที่สุด
ลองมองด้วยสายตาก่อนดิความคุ้นเคยของแต่ละคนอยู่ว่าแบบคุ้นเคยกับรสชาติแบบไหนอะไรยังไง
สีที่คุ้นเคยนะครับสำหรับผมสีซีฟู้ดมันจะเป็นประมาณผมว่าไอเนี้ยนั่นเหมือนสุด
ตัวนี้ของพี่ชิน
เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ผมคุ้นเคย
ถ้าผมนะผมตัวนี้
เหมือนกู
สีมันจะต้องแบบแดงๆ
ใช่เหรอวะทำไมน้ำจิ้มซีฟู้ดกูเป็นสีนี้วะ
เอ๋สีมันแดงๆ ใช่น้ำจิ้มไก่
ไม่ที่
น้ำจิ้มซีฟู้ดคือสีมันต่างกันตรงที่พริก
แต่อย่างเงี้ยอันเนี้ยถุงตัวนี้เขาเจาะเขียวๆเนี่ย
ไม่ไม่อันนั้นซองซองแป๊บ
ข้างบนนี่บูด
แป๊บอันนั้นซอง
ต่อไปเราขอเบิกอาหารซีฟู้ดหน่อยครับ
เบิร์อุปกรณ์ ครับผมเข้ามาเลย
นี่ก็เป็นจานซีฟู้ดนะครับกับถ้วยซีฟู้ดของเรา
นี่
ส่งตรงมาจากบางแสนเลยครับโอ้โหกิน กินทะเลยังติดจานมาอยู่เลยฮะ
โอ้โหผมยังได้กลิ่นเค็มอยู่เลย
อย่าบอกนะ
ว้าวว้าว
ป๋า อ่ะเดี๋ยวให้ป๋าหน่อย
วันนี้เรามีสุดยอดนักชิมส่งตรงมาจากถนนตก
ขอไปก่อนไอ้สัตว์
นั่นคือ
คุณเติ้ล
ตึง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 
ถนนตกครับ
ผมอะกินอาหารทะเลมาตั้งแต่เด็ก
นี่คนที่เซียน
ใช่
เรื่องน้ำจิ้มซีฟู้ดรู้หมด
รู้ว่าทำไมน้ำจิ้มซีฟู้ดอะส่วนมากก็ถึงเป็นสีเขียว
ทำไม
เพราะว่า
เคยเห็นสาหร่ายในทะเลไหม
ครับ
มันสีเขียวมันกลมกลืนมาให้รู้สึกถึงความแบบเฮ้ยทะเล
เป็นทะเลอ๋อก็เลยทำน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เป็นสี
ครับ
เป็นสีเขียว
เขียว
น้ำจิ้มซีฟู้ดตากู๊ดไลท์
character ตัวนี้สีเขียว
สูตรลดน้ำตาล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดเกลือโซเดียม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สำหรับสุขภาพ
ลองเลยดีกว่า
ระวังนะบางยี่ห้อเขียนสูตรลดน้ำตาลและวงเล็บคว่ำในหม้อโหหวาน
<laughs> อ๋อ
ของอันนี้
โอเคอ่ะ
โอเคชิมเลยดีกว่า
เรามาชิมเลยดีกว่า
ชิมเปล่าๆก่อนดีกว่า
ที่เปล่าๆจะรู้รสอะไร
เออเขาบอกว่าซีฟู้ดมันทำมาเพื่อ
เออ
อุ๊ยอันนี้คือเปรี้ยวๆ
อือ
ขออนุญาตนะครับอันนี้ดีกว่าเนาะ
อือ
อืม อันนี้เปรี้ยวนำ
แต่มีความหวานนะ หวานปะ
เปรี้ยวนำ
หรือกูรู้สึกคนเดียววะเปรี้ยวหวานอะ
ผม
เปรี้ยวแล้วหวาน
อือหือเนี่ย
แต่ในกินกับหอยเชลล์ก็เหมือนจะอร่อยนะ
ใช่
อันนี้ความเผ็ดไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
อืม
ใช่
อืมแต่ว่าความเปรี้ยวนี่โดดขึ้นมาเลย
กับความหวานปะความรู้สึกอะ
อืมเปรี้ยวแล้วตามด้วยหวาน
อืมเปรี้ยวแล้วหวาน
หวานตามมาเลยอะเปรี้ยวรอด้วยบอกเงี้ย
<laughs> สิบแซบเนี่ยเนี่ยให้เท่าไหร่
สำหรับผมคือรสชาติถูกปากแต่ว่าผมอยากกินเผ็ดอีกนิดนึงผมให้สักเจ็ด
เท่าชินเลย
เจ็ดแซบ
เจ็ดแซ่บเหมือนกัน
อืมใช่คิดไว้ประมาณนั้นเจ็ดแซ่บ
อุ้ยผมให้ห้าแซบไปดิ
เท่ากูเท่ากูมันยังไม่พอดีอ่ะเน้นไปทางเปรี้ยวนิดนึง
ใช่
แล้วก็หวานตามมาบางๆขวด
ชินเจ็ดเติ้ลเจ็ดผมกับแป๊บห้า
ซอสตอส spicy seafood
หนึ่งเท
หนึ่งเทก็มีร้อยกิก
คนละเท
แต่ถ้า
หนึ่งพันกิกขอโทษที
โอเค
ลองชิมดีกว่า
เปรี้ยวนำเหมือนต้องกินกับเนื้อที่มันหวานๆหน่อยๆ
เคยกินน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยๆปะ
เคย
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยๆแม่งกินกับอะไรก็อร่อยไม่ต้องแบ่งเลย
ใช่
เห็นไหม
คือแบบมาบนโต๊ะอะโป๊ะเวลาเราไปกินร้านที่มันจิ้มซีฟู้ดอร่อย
จิ้มได้ทุกอย่าง
อืม
แม่งจิ้มทุกอย่างแม่งอร่อยหมดเลย
ใช่
เจเน่เข้านะ
ให้คะแนนเลยไหม
หนึ่งสองสาม <laughs> เท่าไหร่
หกหก
หก
ผมให้หกเลยนะ
หกผมให้ห้าห้าแต้ม
น้ำจิ้มซีฟู้ดตาหอยนางรม
มัน
แล้วทุกครั้งที่เวลาไปกินร้านอาหารซีฟู้ดแล้วเวลาเจอน้ำจิ้มที่อยู่ในถ้วยแล้วมาสีเขียวเนี่ย
มัน
กูกูฟันเลยเปรี้ยวนำ
ต้องเป็นสียังไงน้ำจิ้มซีฟู้ด
สีอย่างเงี้ยน้ำจิ้มเปรี้ยวๆอ่ะถ้าเปรี้ยวๆนี่แม่งคืออย่างนี้เลย
ไม่ถ้าแบบทีเด็ดสำหรับเราอะ
โอ้โหต้องสีพริก
สีส้มๆแดงๆ
อืมใช่
สีพริก
สีพริกแล้วเป็นพริกที่แบบหั่นมา
พริกเฮียอะไรก็ได้จะเขียวจะแดงก็ได้แล้วน้ำแบบน้ำน้อย
ไม่ใช่พริกเขียวทำ
อ่า
ๆอันนี้ก็คือดูรู้เลยว่า
อันนี้คือน้ำจิ้มซีฟู้ดตราหอยนางรม
ลดน้ำตาลเขาบอกสูตรลดน้ำตาล
ลดน้ำตาลลด
รสตาลคว่ำ
เปรี้ยวกลิ่นเปรี้ยวเลยผมจิ้มดูไปแล้ว
เป็นเรื่องกลิ่นก็
กลิ่นมันก็หวาน หวานนะ
first first impression นะ
อืม
เนี่ยกลิ่นเปรี้ยวมาถึงนี่นะ
อันนี้หอมแบบกระเทียมดอง
กลิ่นเปรี้ยวน้ำจิ้มเหรอ หวานหวานป่ะ
เปรี้ยวหวานดี
แต่เผ็ด
ย่างให้แห้งมีอร่อยเหมือนกันนะเว้ยเอาจากเนี้ยต้มเสร็จแล้วไปย่างอีกทีหนึ่งกูว่าดี
อันนี้คือเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวหวานอีกแล้ว
แต่มันมีความเค็มขึ้นมานะ
มันมีความนัวนัวนัวฮะ
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดตาหอยนางรมให้กี่คะแนนหนึ่งสองสาม
ซีฟู้ดตา หกคะแนน
หกหรือเจ็ดอะประมาณนี้
หกคะแนนเหมือนกัน
ให้สี่เลยเหรอ
ให้สิ
กูว่าอันนี้มันมีความเค็มขึ้นมาจากอันที่แล้ว
สำหรับกูคือมันมีความเปรี้ยวซ่านกว่าเดิมกระเทียมดองก็เลยแต่กูไม่ชอบกลิ่นนี้กูเลยแบบให้
มีปะมีเทียมดองไหม
ไม่ผสมกระเทียมดอง
มึงไว้หน้าเขาหน่อยมาดเขากูรู้อาหารเลยเขานั่งนิ่งแบบมันมีความซ่ามันมีความเซ็ตผมให้สี่
มีมีกระเทียม
อ๋อกระเทียมกับน้ำส้มสายชูหมัก
ใช่ใช่มันเลยเป็นเหมือนแบบกระเทียมดอง
ไปเอาแค่
น้ำจิ้มซีฟู้ดตาเทสโก้เผ็ดเปรี้ยวหวานกลมกล่อมสูตรเข้มข้นของเทสโก้ลองเลยดีกว่า
อ้าวไม่เทล่ะก็อยู่ในมือแล้วไปยื่นเขาไป กินอึกเลยเหรอ
รู้สึกถึงความหวาน
คนวางแซลมอนไว้ในจานนะโห
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ตั้งแต่อันที่แล้วละ หนึ่งสองมา
หวานนะ ผมรู้ว่าทุกคนมีคะแนนในใจมาให้พร้อมกันเลยดีกว่า
สี่ ทำไมมึงให้เจ็ด
ติด ติดหวาน
อ๋อติดหวานเออมันหวานน้องเท่าไหร่นะสาม
อ๋อติดหวาน ติดหวาน
สาม
แซ่บทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่า
มันหวาน
อันเมื่อกี้ว่าแบบไม่โอเคอะอันนี้เหมือนมันมันเออ
อันนี้มาแบบไม่ถูกใจ
เออ
ไม่ถูกใจเขาเรียกไม่ถูกใจดีกว่า
เออ
อันนี้ผมให้ห้า
ห้าแซ่บเพราะว่า
เพราะว่ามันหวานผมรู้สึกว่า character ของน้ำจิ้มซีฟู้ดต้องเปรี้ยวเค็มแล้วก็เผ็ด
อาจจะมีหวานเล็กๆน้อยๆ
อืมแต่ว่าแบบบางคนชอบหวานก็ไม่ผิด
อืมอันต่อไปเลย
ต่อไปเลยดีกว่า น้ำจิ้มซีฟู้ดตาน้องพร
นี่
จ้าพรคืนนี้ขอนอนน้องพรด้วยได้ไหม
คืนนี้ ล็อก มันเกินคีย์อะไรปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ยาวอ่ะ
ลองดมดูแล้วกันน้องพร
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
น้องพร
ของบ้านๆเลยเหรอน้ำพริกหนุ่มเลย
<laughs> เขียวเขียว
โอ้โห
ขอชิมเปล่าๆกันนะ
ดมมันไม่รู้สึกหรอกเราต้องชิม
เริ่มอิ่มแล้ววะ
โอ้โห
โอ้โหอะไร
อะไรอะไรโอ้โหอะไร
กูมีคะแนนในใจเลยอะ
โอ้โห
<laughs> มึงอย่าโอ้โหเลยเติ้ล
ใจกูคือกูเก็บไว้จิ้มมันเลยดีกว่า
<laughs>
ขออนุญาตเปิดใจแบบลองผสมกับไอ้นี่หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณต้องลองจิ้มไม่เยอะลองจิ้มไม่เยอะ
ไม่ไม่คือคืออันไหนที่แบบมันไม่ค่อยมีรสชาติที่สุดก็คือหอยเชลล์ใช่ไหม
ใช่
เออเออเราต้องกินกับหอยเชลล์
แต่อันเนี้ย
เฮ้ยแป๊บ
มาให้คะแนนพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
สองสาม
เหี้ยไปหัวเราะแบบ
อันนี้เขามีความหวานกลมกล่อมกับเค็มๆนิด
เขาเรียกว่าให้ให้คะแนนความใกล้เคียงกับรสชาติที่เราตั้งความ
คืออัด
ๆละละอ่าใช่ต่อไปเลย
หวังไว้อืม
โอเค นัทจินดาน้ำจิ้มอาหารทะเลมะนาวแท้
เป็นน้ำจิ้ม
โอ้ยชิน
เป็นน้ำจิ้มตาแม่ประนอมแต่ถ้าแม่ไม่ประนอมก็
ขอโทษไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยฝามันกว้าง
ก็จะปราณี
พร้อมนอนกับพื้น
ไม่ไอ้เหี้ยหมักไม่ต้องดมละชิมเลย
ได้
ชิมเลยดีกว่า
โอ้กลิ่น กลิ่นเปรี้ยวนำขึ้นมาเลยอะ
เป็นเป็นกลิ่นก็อันนี้กลิ่นพริก
ขอดมขอดมนิดนึง
ไม่มันมีฟองด้วยนะ
แรง
มะนาวแท้
เหรอ
มะนาวแท้ต้องเขย่าขึ้นฟอง
มีคะแนนในใจเลยอะ
แม่งจริงเลยเว้ยที่เขาบอกว่าต่อมรับรสคนเราอ่ะแม่งรับได้ไม่แค่ไม่กี่รสหรอกแต่สิ่งที่มันทำให้ถูกใจเราคือกลิ่นเว้ยถ้ากลิ่นแม่งไม่ใช่มันก็ไม่ถูกปากเรา
ผมชิมอีกครั้งหนึ่ง
จะได้เป็นกลาง อ่ะคะแนนนะหนึ่งสองสาม อุ้ย
หก
เท่าไหร่นะ
หกครับ
หก
ผมไม่ฮะ
ห้าครับ
คือรสชาติอันนี้มันเปรี้ยวนำขึ้นมาเลย
ใช่
มาตรฐานซีฟู้ดที่ผมไปกินที่ทะเลอ่ะ โอเคตัดเลย
โอเค
มึงพูดของมึงไปเลยกู
อ่าโอเคโอ
เออ
กูแค่ทำความรู้สึกกับตัวกูเฉย
เคไม่เอา น้ำจิ้มซีฟู้ดตาท็อป
ดูได้
สีประมาณ
สีแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดที่วาดฝันไว้
ตอนแรกในหัวคิดว่าตรงนี้จะหมดก่อนยังเหลือเยอะเลย
เออเปล่าครับผม
กูถามไอ้การให้คะแนนเนี่ยแม่งเริ่มมาจากใครวะตั้งแต่เทปไหน
พอ
ตอนแรกมันเป็นแบบน้ำปลาน้ำตาลสักอย่างที่มันฉีกกันเลย
อ๋อไม่น่าให้คะแนนน่าพูดถึงรสชาติเดียว
อืม
ได้อยู่ครับ
อืมอันนี้อร่อยเลยสำหรับกูนะ
ผมไม่คะแนนในใจแล้ว
หนึ่งสองสามปุ๊บซุปปุ๊บพี่บ๊อบสักหน่อยกุ้ง
ให้คะแนนไหมผมมีในใจแล้วหนึ่งสองสาม
เก้าครับ
อร่อย
ให้สิให้สิ
<laughs> อันนี้มีความแบบเปรี้ยวเบาๆแล้วก็หวาน
ผมชอบตั้งแต่สีเขาแล้วดูแบบว่าเอ้ยนี่มันน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ใช่แบบดูแบบเอ้ยน้ำพริกกะปิหรือเปล่า
ไปดูกลิ่น ไม่ใช่โอ้สี
ไม่ใช่อันนี้สีน้ำจิ้มซีฟู้ดแน่นอนต่อไปนะครับ
ครับผม
น้ำจิ้มเนื้อย่างเกาหลีซีฟู้ดตา เค แอนด์ เอ็น แล้วผิดไม่ได้จริง
คนความหนึ่ง
โอ้ยอะไรอ่ะเขียวๆอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ
พริกขี้หนูสวนสีมันจะแบบ
มันเขียวเรืองแสงนะเขียวภายน้ำอ่ะ
ก็เหี้ยแล้วมึงเขาจะใส่อย่างอื่นเพื่อเหี้ยอะไร
โอเค
ผมว่ามันเป็นเหมือนน้ำจิ้มหมูกระทะเป็น
ผมมีในใจละกินไปแล้วนี่ไง
ไม่ มึงมาตรฐานนะมาตรฐานเสียอย่างนี้แบบเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงต้องมีค่ากลางมึง
โอเค ได้ครับพี่
ถ้าเกิดมึงกินมึงต้องกินทุกอันถ้าไม่กินก็ต้องไม่กินทุกอัน
ได้ได้ครับ
ถูกต้องป่ะ
ได้ได้เลยครับ
เออ
ผมอิ่มแล้วครับคุณผู้ชมขออนุญาตออก
เฮ้ยกลับมาก่อน
โป๊ะเข้าไป
ผมมีในใจละ
หนึ่งสองสามโบ
จะเอาให้ใช่ไหม
ผมถามคุณสองคนทำไมถึงให้สามหนึ่งคะแนนแรกมาจากอะไร
ครับ ก็มีรสชาติ
คะแนนที่สอง
ออกแนวซีฟู้ด
คะแนนที่สาม
สีเขียวสดใส
ดูสดชื่น
คุณจินทำไมคุณให้ห้าคะแนน
เดี๋ยวผม มันไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดมันคือน้ำจิ้มหมูกระทะแต่นี่เหมือนพยายามบิดสูตรให้มันเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดกลิ่นน้ำจิ้มหมูกระทะมากกว่าต่อไปเลยดีกว่า
แบรนด์ต่อไป
น้ำจิ้มซีฟู้ดตาเด็กสมบูรณ์สดแซ่บจี๊ดมะนาวร้อยเปอร์เซ็นต์
ลองเลยดีกว่าผมว่าพิธีกรครับ
น่าลอง
เป็นจุกเลยอ่ะ
สำหรับฝาเป็นฝาแบบกันเลอะขอชิมเปล่าๆ
เอาดูลอง
โอ้โหเป็นไง
ได้ผมมีในใจ
เยอะ
มา
หนึ่งสองสาม
เลอะสีก็ดีดีขึ้นมาหน่อยกลิ่นกับรสชาติยังรู้สึกว่าไม่ถูกปากยี่ห้อต่อไป
น้ำจิ้มซีฟู้ดตาเพียวฟู้ด
หรือว่าเพียวฟู้ดวะ
ทำเสียงทำไม
นะรู้ด้วยเหรอจับได้ด้วยเหรอเทมาเลย
เทมาเซ
เห็นหุ้นไปแล้ว
ครับ
เทแล้ว
ไม่ใช่พอ
โอ้โอชิ
โล่งอก
ถ้าเปิดด้วยแซลมอนจะอร่อยนะคือแซลมอนเนื้อมันอร่อยอยู่แล้วอันเนี้ย
ผมไม่ในใจ
เค็มนำ
หวาน
ไอ้แป๊บอะไรนำ
เหลือ หนึ่งสองสาม
ให้คะแนน ฮึบ
เจ็ดไปเลย
โอ้ยงั้นมาให้สี่
เปรี้ยวนำแต่หวานก็ตามติดๆ
แล้วแล้วเค็มกูไปไหน
อ้าว
เรากูลองชิมเหมือนน้ำจิ้มเปล่าๆหวาน
หาค่ากลางมา
คือรสที่มึงเจอไม่ใช่รสเค็ม
รสอะไร
โอ้โหจริงๆมันคือมันนัวๆแบบกลมๆอ่ะมาตรฐานคือซีฟู้ดแบบทำสดๆใช่ไหม
มันนัวๆ
ผมคิดว่าคือซีฟู้ดที่ทำแบบสำเร็จรูปแบบนี้มันมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างที่จะรสชาติเท่าทำสดไม่ได้
ใช่ต้องมีการคงรสชาติเอาไว้แต่ทางนี้นะก็เป็นความเห็นส่วนตัว
มันแบบ ส่วนบุคคลเลยไม่เกี่ยวกับช่องไม่เกี่ยวกับอะไรเป็นคนๆไป
ใช่ <laughs>
อย่างนี้ดีกว่าเออเห็นส่วนเป็นคนๆไป
ไม่ใช่
น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรมะนาวตาธรรมชาติซีฟู้ด
เปิดมากินดินขึ้นมาเลย
ยาว
<laughs> ไม่ใช่เอาดินผสมเขย่าแล้ว
ขยับแล้วขยับ คนๆมาเลยคนใส่ครับ
พอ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 
พ่นสีสะเกต
ไม่ใช่
แท้
เฮ้ยของลงจริงเหรอ
เคลียร์จมูกเคลียร์จมูก
เฮ้ยกล้วยเชื่อมมา
หน่อยหน่อย
กล้วยเชื่อม เชื่อม
กล้วยตากเป็นกิ่งไงกล้วยตากนิดเดียวนะ
อืม ตั้งแต่วันนี้กินมาไอซีฟู้ดอะมีทั้งหมดสามกลิ่นมีอันนึงเป็นกลิ่นมีเครื่องเทศที่เราไม่ค่อยชินแต่ที่สองคือกลิ่นซีฟู้ดแบบกลิ่นใช่เลย
กล้วยเชื่อมนี่
แต่แบบที่สามคือกลิ่นแบบเนี้ยบางขวดก็กลิ่นอารมณ์อย่างนี้นะมันเหมือนกลิ่นน้ำมะนาวเทียม
เหมือนสับปะรด
ไม่รู้
นี่มันเป็นตัวละครอะไรอยู่เนี่ย ถ้าไปคีบนะดึงเขาดึงเสื้ออย่างนี้นะ มึงอยู่ในเรื่องอะไร
ผมเลอะ
หืม มันเหมือนอะไรเชื่อมๆอ่ะ
กล้วยเชื่อม
มีทรงเหมือนขนุนเหมือนกันนะบางที
คล้าย
ไอ้เหี้ยไปแล้ว
ขนุนกล้วยเชื่อมสับปะรด
เปิดหัวด้วยขนุนพอจะเป็นขนุนแม่งกลายเป็นสับปะรด
ไหนขอผมดูหน่อย
แล้วพอผสมกันกลายเป็นกล้วยตาก
กล้วยกล้วยตาก
ลองดูได้ไหม
เรื่องกลิ่นของอาหารน่ะ
โซเดียมกลูตาเมต
บางทีมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องของ
ขนุน สิบห้าเปอร์เซ็นต์
วัตถุดิบอะไร
ไอ้ยังมีขนุน
กล้วยเชื่อมห้า
คือจริงๆแล้วอ่ะบางทีกลิ่นที่อยู่ในอาหารเลยอะไรเงี้ยบางทีมาจากภาชนะที่ใส่บางทีการใส่หม้อพลาสติกหม้อดินหม้อสแตนเลสให้กลิ่นแบบต่างไปใช่ใช่มันก็น่าจะส่วนหนึ่งอ่ะ
อืม กลิ่นหรือรสชาติเปลี่ยนไป
ห้าคะแนน
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง ปึ๊บ
สี่คะแนนเท่ากันเลย
สี่สี่ห้า
พี่ชินให้ห้าอีกแล้วอันนี้ผมถามพี่ชินหน่อยว่าทำไมถึงได้ถึงห้าคะแนน
ผมไม่รู้ว่ามันคือน้ำจิ้มซีฟู้ดไหม
เฮ้ยแต่ว่ารสชาติมันก็ค่อนข้างที่จะ
คล้าย
หาอยู่แล้วคุณสมัครล่ะทำไมถึงให้ได้สี่คะแนนล่ะครับผม
รสชาติเผ็ดเปรี้ยวเค็มกับโอเค
โอ้โหคุณ
แต่ว่าติดเรื่องกลิ่นนิดนึง
คำพูดคำนี้น่าสนใจติดเรื่องกินนิดนึงมันจะเป็นไง
กลิ่นมันทำให้ชวนนึกถึงของหวาน
ของหวานนิดนึงไปหน่อย
อืมใช่
สมมุติถ้าเราเจอสิ่งที่เรารู้สึกว่าอันนี้แหละเราอยากได้คะแนนมันจะขึ้นมาเลย
สุดท้ายจริงๆและยี่ห้อ
อ๋อ
Lobo Oriental Sensation น้ำจิ้มซีฟู้ดครับแต่ว่าสีออกส้มๆแดงๆดูความพรีเมียมของบรรจุภัณฑ์เขา
ก็คือเป็นฝาหมุนอย่างนี้
ฝาหมุนออกมาปุ๊บก็เหยาะเหยาะเหยาะลงไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
ว่า
ผิดด้านค่ะผิดด้าน
โอ้ยคนคน
ว้า
สีคล้ายๆน้ำจิ้มลูกชิ้นเหมือนกันนะ
<laughs> แต่ มีความมะนาวค่อนข้างชัดนิดนึงมีความมะนาวค่อนข้างชัดมีความมะนาวสดสด
เออขอขอขอลอง
<laughs> อยู่นู่นอยู่ชิ้นมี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 ดีดีนะเป็นทางดี
เฮ้ย มีมี มีเริ่มกลิ่นทะเลมาแล้ว
เออเพราะมันมีความแบบ
เริ่มคล้ายๆอันนี้เริ่มคล้ายๆ
กลิ่นมะนาวแต่เติ้ลอิ่มแล้ว
ลองดู
<laughs> โคตรอีก
แป๊บอันนี้ทำอะไร
ไม่ทำเลย
น้ำจิ้มลูกชิ้นไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่แล้วเหรอ
มันมีกลิ่นอะไรอีกแล้ววะเครื่องเครื่องเทศอะไรบางอย่าง
แต่มันมีกลิ่น กลิ่น
<laughs> หนึ่งสองสาม หกคะแนนไปเลย
แต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบว่าคือข้อจำกัดของมันเช่นแบบว่าบรรจุภัณฑ์ทำให้แบบว่าอยู่ได้นานขึ้นปรุงแต่งอะไรบางอย่างต้องทำให้ให้อยู่ได้นาน
ผมให้สี่เพราะว่าถ้ากินมาแล้วแรกๆมีความซีฟู้ดประมาณหนึ่งเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆหน่อยชอบอันแรกๆมากกว่าคุณเป๊ปทำไมให้สี่
อืม อืม
เหมือนมึง ในความรู้สึกอะน้ำจิ้มทุกตัวที่ลองมามีความเหมือนกันคือแม่งมันจับตัวเป็นก้อนคล้ายๆน้ำจิ้มไก่ character ของน้ำจิ้มซีฟู้ดที่จำได้คือยังไง
เปรี้ยวเค็มเผ็ดแล้วหวาน
สรุปก็คือโดยรวมของน้ำจิ้มซีฟู้ดทั้งหมดอยู่ในระดับกลางๆ
กินได้เอาไปยึด
กลาง
ถ้าถ้าถ้าจะเทียบกับซีฟู้ดที่ทำขึ้นมาเองสดๆ
ยึดเป็นแกนได้ ครับผม
ๆอืม
อาจจะไม่ได้เท่ากันเพราะว่า
มันมีข้อจำกัด
คนที่ไม่ถนัดปรุงเองก็ซื้อสำเร็จมากินใช่
ใช่เติมมะนาวเติมน้ำปลาได้หมด
อ่าไปเติมกันแล้วแต่ปรับ
อร่อยครับ
ใช่เอามาวางหน้ามา
แต่งกันไป
อันนี้คือสิบสองยี่ห้อตอนแรกเป็นสิบสามแล้วก็หายไปยี่ห้อหนึ่งพอซื้อซ้ำบรรจุภัณฑ์ต่างกันแต่ว่าน้ำจิ้มเหมือนกันเลยไม่เอามาขึ้นมาข้างบน
ซื้อซ้ำ ในสิบสองยี่ห้อเนี้ยที่ผมชอบที่สุดเลยนะชอบสองอันนี้ เป็นมาตรฐานส่วนตัวนะที่ชอบคือสองยี่ห้อนี้
ของผมคืออันนี้ที่ผมชอบ
ตราท็อปของชินนะ
ไม่อยากให้อันไหนชนะเลย
เพราะว่าถูกใจทุกอัน
มันคือข้อจำกัดของน้ำจิ้มที่มันต้องทำให้มันกินได้แบบยาวนานไม่มีอันไหนที่มันโดดมาคล้ายๆน้ำจิ้มที่แบบว่าเรากินซีฟู้ดจริงๆได้
สรุปก็คือเป็นความเห็นหรือคะแนนจากส่วนบุคคลกินแล้วเราให้คะแนนโดยความชอบส่วนตัวอ่า
ไม่มีอคติต่อแบรนด์ไหนทั้งสิ้นอยากให้ทุกคนมาลอง
เรา เพราะพอฟังคะแนนนะเราไม่รู้หรอกว่ารสชาตินั้นอ่ะเราชอบหรือเปล่า
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ใช่
สิบตาเห็นไม่เท่าสองมือคำ
ถูกต้อง
สิบสองมือคำไม่เอาไม่เท่าลิ้นเลียดุน
ใช่สิบเอามือล้วงกระเป๋าสิบเท้าก้าวเข้ามา ทศกัณฐ์ฝากไว้ด้วยคือเราไม่รู้หรอกว่าวัตถุกันเสียหรืออะไรมันจะทำให้รสชาติเปลี่ยนไปหรือเปล่าหรือขนาดไหนแต่ว่าบอกเป็นกลางๆว่าเราตั้งความหวังไว้ที่น้ำจิ้มซีฟู้ดที่ที่ทำสดอะไรอย่างนั้น
ใช่ ใช่ครับผม
อะไร ฝากไว้ก่อนว่าถ้ามีสปอนเซอร์หรือว่าใครอยากสนับสนุนให้เราลองชิมอย่างเช่นแบบเป็นแบรนด์สักอันนึง
เราจะตุ้มเข้ามาตรงนี้เลย
เราเอาหมูกระทะหรือไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เอามากินเอามาชิม
เออเราจะชิมแบรนด์ของคุณแบรนด์เดียวเลย
ถูกต้องวันนี้
ขอลาไปก่อนครับ
กับรายการวิทยาศาสตร์น่ารู้
คนดูน่ารักครับผม
สวัสดีครับไอชิ้นไอ้ยี่เร็วไป
ไปเลย